สวัสดีครับอยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้กลับมาแล้วกับช่วงเล่มนี้ดีไหม วันนี้อยู่กับเรื่อง รักวาบหวิวกิ๊วใจยัยแกลนิป้าจัง จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ UNKNOWN PARTY ช่องที่จะเห็นเรื่องเดียวเกมของ
อันนี้มาถึงเล่ม3แล้วนะ เพราะว่าไปเจอเล่ม3มาแต่เล่ม1หายไปไหนไม่รู้ แล้วก็ไปเช็คดู ยังไม่เคยรีวิวก็เลยเอามารีวิวซะหน่อย แค่หน้าปกก็ดูน่าซื้อแล้วครับผม นี่ครับเป็นเรื่องย่อ เรื่องราวของนางแบบวัยรุ่นก็คือน้องคนนี้นะครับผม นี่ผู้โด่งดังนิปป้า อาซาฮิโนะฟุตบะ ตั้งแต่ถูกไอ้หน่อมแนมโต๊ะข้างๆที่โรงเรียน คากะอากิระสั่งสอนเธอก็มีความรู้สึกแปลกๆขึ้นจนไปจินตนาการเรื่องลามกอันนี้คือถ้าเอาจริงๆก็คือ คนเนี้ยเดี๋ยวดูปกข้างในอุ้ยอุ้ยโหปกในมาก็วับวับแวมแวม นี่อันนี้คือพระเอกของเรา นางเอกจะช่วงแรกๆจะเป็นคนแรงๆแล้วก็เจอพระเอกแบบ เหมือนกับคนอื่นอาจจะรุมสนใจนางเอกแต่พระเอกไม่สนใจแล้วก็แบบเห็นนางเอกทำนู่นทำนี่แล้วพระเอกก็ไปติ นางเอกก็เลยรู้สึกแปลกๆแล้วก็เลยกลับบ้านไปช่วยตัวเองแล้วก็นึกถึงพระเอกแต่พระเอกก็มีนะกลับบ้านไปมี ชวบ้างนะ อันนี้คือ เพื่อนสมัยเด็กของพระเอก แล้วพระเอกอะไปเคยเห็น คนเนี้ย ให้สอนให้ช่วยตัวเองด้วยก็เลยแบบเป็นเรื่องราว ว้าวุ่นของวัยรุ่น แต่ว่าชื่อมันมารักวาบหวิวของยัยแกนิป้ามันคงไม่น่าฮาเลมอ่ะ พระเอกถอดแว่นนี่หล่อนะ อันนี้เล่ม3แล้วเนี่ยก็มาเจอสาวใหม่อีกแล้วพระเอกไปเจอ สาวใหม่ไปขอให้ช่วย ซ้อมบทละคร นี่ โอ้โห เองซ้อมยังไงวะเนี่ย เนื้ออันเนี้ยเน้นเรื่องนี้บอกเลยว่าเขาเน้นแบบ ภาพวาบหวิววาบหวิวมากกว่านะ มันก็มีฉากแรงๆบ้าง ส่วนใหญ่เป็นพวกฉากมโนพวกอะไรเงี้ยแต่ลายเส้นก็สวยในเรื่อง หลังๆมาเขาจะเน้นเนื้อเรื่องแล้วนะแรกๆก็ออก service หนักหน่อยอันนี้แบบ พระเอกนางเอกเริ่มแบบมีใจให้กันละกันแล้วนะอันนี้นางเอกไปเป็นนางแบบแล้วก็แบบ แวะมาหาพระเอกนี่ นางเอกเริ่มบุกแล้วเริ่มเปิดใจ มานอนด้วยกัน โอ้โห นี่ ของค่าย First Page บอกเลยว่าต้นฉบับมายังไงมาอย่างนั้นแน่นอนไม่มีผิดหวังนี่ดู โอ้โห โอ้โห ไปหาดูกันได้ครับ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โหนี่ไม่มีเซนนะ มาสยิวกิ้วสยิวกิ้วตอนแรกช่วงนี้เขาจะเป็นแบบช่วงแบบ ถามใจตัวเองกันอยู่ระหว่างพระเอกนางเอกแต่ก็จะมีแบบคนอื่นมาคั่นเนี่ยอย่างเนี้ยเพื่อนพระเอก เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพระเอกชอบต่างคนต่างชอบปีนหน้าต่างไปหากันรอบนี้พระเอกปีนไปหาเพื่อนสมัยเด็กครับผมแล้วดันไปเจอ นี่ช่วยตัวเองแล้วเรียกชื่อพระเอกไปด้วย โอ้โหนี่ พระเอกก็เลยสับสน อันนี้ก็นางเอกก็คิดถึงพระเอกกลายเป็นเรื่องวุ่นวายส่วนอันนี้คนใหม่ก็นึกถึงพระเอกเหมือนกัน โอ้โห นี่ ตอนนี้กลายเป็นพระเอกมีสาวๆทั้งหมด3คนนี่1 2เพื่อนสมัยเด็ก นางเอกแล้วก็ คนใหม่ผมดำ โอ้โหนี่ ต่างคนต่าง โอ้โห ซื้อเลยไม่ผิดหวังลายเส้นสวยเนื้อเรื่องสนุกนะแล้วก็มีให้ลุ้นอ่านได้แบบไม่ต้องคิดมาก อันนี้เป็นเล่มต่อไป ดูอันนี้น่าจะเป็นช่วงมโนซ้อมฝึกแน่นอน นี่ อ๋อมันเป็นเรื่องสั้น นี่เรื่องต่อไปโอ้โหแน่นอนว่าต้องมีเนื้อหาสยิวกิ้วมีความหึงหวง นี่อันนี้3คนตอนนี้ เรามาดูลุ้นๆกันว่ามันจะเป็นอะไรเอาจริงมันไม่ได้ลุ้น เพราะว่ามันดูแบบ ชื่อเรื่องมันพามาเส้นตรงอยู่แล้วอะเราแค่มาเสพภาพเสพอะไรเพราะว่ามันน่าจะคุ้มแล้วสำหรับเรื่องนี้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมลองไปหาซื้ออ่านกันดูออกมา3เล่มแล้วตอนนี้ สยิวทุกเล่มบอกเลยแล้วเนื้อเรื่องก็สนุกวันนี้ลาไปก่อนครับผมกับเรื่อง รักวาบหวิวกิ๊วใจยัยแกลนิป้าจังไปแล้วจ้ารอบหน้า จะเจอเรื่องอะไรอีกใกล้งานสัปดาห์หนังสือแล้ว คงได้มาอีกเพียบเลยครับผมวันนี้เราไปกาลาไปก่อน <laughs> ไปเลยจ้า